ทำไม HUAWEI จะครองโลก ภาพบอกโน้ตบุ๊กเลย เอาหน้าจอมือถือในแท็บเล็ตได้ ขึ้นจอนี้เลย แท็บเล็ตเนี่ยมาทำเป็นจอเสริมได้ จาก MateBook ออก MateView ลิงก์กับคอมก็ลิงก์ง่าย มีภาพ มี present มีงาน มีหนังหรือมีอะไรก็ตามเนี่ย คุณอยากจะแชร์ได้หมดครับ ที่ผมบอกในชื่อคลิปนะครับว่าทำไม HUAWEI จะครองโลก เพราะว่าต้องบอกก่อนคิดถึง HUAWEI เนี่ยจะคิดว่าเป็น Product ที่แบบว่าเนี้ยบวัสดุดี ดีไซน์สวย และอย่างหนึ่งที่พูดถึงไม่ได้ที่เจ๋งที่สุดของ HUAWEI ก็คือ Ecosystem นี่แหละครับ ด้วยความเจ๋งของ Ecosystem เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราทำ ซี จี ให้ดูดีกว่า มา Munk Production ลุยทำ ซี จี เลยครับ นี่ เอานี้มาบวกกันพัวพัวนี่ครับ animate ให้ดูอ่ะเห็นไหมสวยมาก อันนี้เราทำเองนะเนี่ยโหผมยังชอบเลยใส่ผมเข้าไปด้วยสิครับพี่ในเนี้ยอ่ะโอเค สบายใจละมีผมเข้ามาละ อะไรที่มันดีเนี่ย อะไรที่มันลงตัวมันต้องมี Ecosystem ที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย Ecosystem ของ HUAWEI คืออะไร ยกตัวอย่างให้ดู นี่ถ้าคุณมีโทรศัพท์ HUAWEI นะครับโอ้เครื่องนี้แม่งสวยว่ะ ไอ P ห้าสิบ Pro เนี่ยสวยมาก Leica ด้วยนะกล้องอ่ะ ว้าว อ่ะ กลับมา Ecosystem นะครับ นอกเรื่อง แล้วคุณมีข้อมูลในนี้ มีภาพ มี Present มีงาน มีหนัง หรือมีอะไรก็ตามเนี่ย คุณอยากจะแชร์ได้หมดครับ แชร์นี้ได้ไหมได้ครับ อันนี้ได้ครับ จอเขาเรียกเป็นสกรีน HUAWEI เนี่ยนะ ผมสามารถแชร์แบบนี้เลยครับ อันนี้อยู่ในจอนะปุ๊บขึ้นจอนี้เลย เห็นไหมขึ้นจอเลย เจ้าสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวเครื่องนี้นะครับ ก็สามารถควบคุมการทำงานของจอ HUAWEI Vision ได้ โน้ตบุ๊กอยู่ตรงนี้ มาปุ๊บ นี่ครับอยู่ในจอปุ๊บนะ ปุ๊บ ภาพบอกโน้ตบุ๊กเลย มีอะไรปุ๊บ device ออกตรงนี้เลย อีก feature หนึ่งนะครับ คือปกติเราถ่ายรูปใช่ไหมคือผมสามารถที่แบบว่า น้องปลายครับ เอามือถือผมไปหน่อย เปิดกล้องไว้ อ่ะ หันกล้องไปทางนั้นเลย มันสามารถเอาภาพที่เห็นในมือถือเนี่ย ออกหน้าจอเราได้ เห็นไหมครับ พอมัน sync กันแล้วเนี่ย ผมเห็นภาพเลยในจอมือถือนะว่าเนี่ยเป็นอะไรอยู่ แต่ที่เจ๋งกว่านั้นที่ผมเคยทำให้ดูปีก่อนนี่คือว่า HUAWEI MateView เนี่ย ผมแปะให้ดูนะฮะ ปุ๊บ ถ้าคุณเอามาเนี่ยไปแตะบน HUAWEI MateView นะ จอที่เจ๋งที่สุดของ HUAWEI นะ แปะอย่างเงี้ยพัวภาพขึ้นมาเลย จอ HUAWEI ที่ไม่มีคอมพิวเตอร์อยู่ข้างในนะ เป็นจอเปล่าๆนะ เอามือถือไปแปะภาพขึ้นเลย ที่เจ๋งนี่คือคุณมีแท็บเล็ตอยู่นี่นะ แท็บเล็ตของคุณเนี่ยอ่ะหน้าแท็บเล็ตขึ้นมาปุ๊บเอาหน้าจอมือถือในแท็บเล็ตได้ เจ๋งมาก อันต่อไปสมาร์ทวอชอันเนี้ยผมแม่งโคตรชอบสมาร์ทวอชอันนี้พูดจริงเอาแบบ interface นะนี่ฮะสมาร์ทวอชรอเห็นไหมนี่นะครับเท่มาก ถ้าเกิดผมอยู่นี่นะ ผมขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ปุ๊บ มันเชื่อมกับ จี พี เอส โทรศัพท์เราเลี้ยวซ้ายเหรอ มันก็จะบอกขึ้นมาเห็นไหมฮะนี่คือรูปนาฬิกานะปุ๊บเลี้ยวซ้ายเหรอ ปุ๊บกลับมาที่เดิมเห็นไหมฮะมันเชื่อมกับ จี พี เอส เรายังไม่เคยเจออะไรที่ทำได้แบบนี้นะที่แบบว่า จี พี เอส ในโทรศัพท์มือถือดูในนาฬิกาเลยว่ายังไงเลี้ยวไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันบอกทางตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งเจ๋งมาก notification ทั้งหลายวัยรุ่นเรียกว่า noti นะพวก noti ต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาในนาฬิกาปกติอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ใช่แค่นั้นโทรศัพท์เข้าอยู่ในกระเป๋าก็รับสายคุยโทรศัพท์นี้เป็น basic อยู่แล้วแต่ผมชอบคือ speaker แม่งฟังเพลงได้อะ
In the night, I know I'm changing. I know
คือปกตินาฬิกาลำโพงมันจะห่วยมากนะ นี่คือลำโพงในสมาร์ทวอชมันอะเป็นลำโพงที่ดีที่สุดที่ผมเคยได้ยินเลย เล่นไอคอนของมันเนี่ย การเต้นหัวใจนะครับ ไอคอนมันก็ใหญ่ลีอูโลคู่ลีซุดเริ่มตุ้ม หรือคือ Ecosystem ภาษาลูนั่นเองนะฮะ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับสำหรับใครที่มีโน้ตบุ๊ก HUAWEI เครื่องนี้นะ อยากมีจอเสริมไป present งานลูกค้า อยากมีจอเสริมในการทำงานนะครับ คุณสามารถใช้ HUAWEI แท็บเล็ตเนี่ยเป็นจอเสริมได้ครับนี่เลย จอออกไปอีกจอนึงสามารถ drag เลยได้เห็นไหมครับ เป็นจอเสริม ใครที่มี MateBook นะครับอย่าลืมแท็บเล็ตเนี่ยมาทำเป็นจอเสริมได้ อันนี้ทำได้ seamlessly ง่ายมากต่อเชื่อมได้ดีมากนะครับ ไม่กระตุกด้วย โอเคเลยล่ะ เวลาไป present งานอันนี้จำเป็นมากเลยนะครับบางทีอยากจะแบบให้ลูกค้าดูอะไรในคอมเรา ไม่ต้องมาพี่ครับดูนี่นะฮะอ่านี่นะ คุณมี MateBook นะครับ แล้วผมมี MateView จอด้วยนะ เอาภาพจาก MateBook ออก MateView และในระหว่างเดียวกันออกแท็บเล็ตนะครับ เป็น สาม จอเลย เผลอๆเอาออกจอมือถือได้อีกด้วยนะครับ พร้อมๆกัน นี่คือ Ecosystem ไงผมพูดเยอะมากเลย Ecosystem ของ HUAWEI นี่คือเพิ่งรู้นะมันทำได้ขนาดนี้ คุณใช้โทรศัพท์อยู่เนี่ย แล้วคุณมีหูฟัง HUAWEI วิธี connect เนี่ยง่ายมากเลย เปิดหูฟังของเขานะครับ ใช้เวลาแค่เชื่อมต่อกันนี่นะ มาเลยเห็นไหมเปิดปุ๊บมันมาเลย นี่คือ Ecosystem ของเขาไง ไม่ใช่แค่นั้นนะ คุณเล่นโทรศัพท์อยู่นะ ใช้หูฟังนะครับ นี่นะครับ อย่างเท่อะนี่นะครับ ฟังหูฟังอยู่นะครับพัวบึงปึ้งเสียงมาเลยจิ้มปุ๊บใส่หูมา ลิงก์กับคอมก็ลิงก์ง่ายโน้ตบุ๊ก HUAWEI ทำงานอยู่นะครับ มีโทรศัพท์เข้ากดปุ่มปุ๊บนี่ฮะดูเถอะเสียงสวิชมานี่เลย วางสายปุ๊บทำงานต่อ อ่ะ เสียงกลับมาที่แล้ว แล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปิดคอนเทนต์แท็บเล็ตขึ้นมา นี่ดูหนังตรงนี้พัว เสียงมาแท็บเล็ตเลย นี่แหละคือ Ecosystem ไง ถ้าคุณมีหูฟังเนี่ยมันสามารถที่จะ seamlessly เชื่อมต่อ connect device ต่างๆ โดยอัตโนมัติได้นะครับ ไม่ใช่แค่นั้น ไอหูฟังอันเนี้ยเวลาต่อกับมือถือโทรศัพท์เรานะหูฟังเนี่ยสามารถใช้เป็นไมโครโฟนได้ ใช้เป็นไมโครโฟนที่ไว้อัดเสียงได้ด้วย
เทสติ้ง เทสติ้ง หนึ่ง สอง สาม สี่
ซึ่งอันนี้ก็ดีมากนะ ที่เคยเจอมาส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องใช้พวก third party app แต่ HUAWEI เนี่ยทำได้เลย ไอหูฟังเนี่ยนะครับ สามารถที่ต่อกับ smart watch สมาร์ทโฟนได้ด้วยนะ คือมันแบบมันลิงก์กันหมดอ่ะเขาต้องการที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ย มันเหมือนแบบคุณมี Product ของเขาสองสามอันแล้วมันลิงก์กันหมด หูฟังไม่ก็ฟังได้หมด เมาส์ก็จะลากใช้ได้ทุกแพลตฟอร์มเลย ถ้าถามผมชอบฟีเจอร์ไหนและได้ใช้ประโยชน์ที่สุดจริงๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าฟีเจอร์ที่เหมือนแบบหูฟังเลยแหละที่มัน automatically นี่นะแบบย้ายให้สมมติเราดูหนังอยู่อย่างงี้ปุ๊บโทรศัพท์มาปุ๊บ pause หนังปุ๊บกลับมามีคนหลายคนที่ผมรู้จักเนี่ยบอกว่า HUAWEI เนี่ยโหลดใช้แอปไม่ได้ทุกตัว อย่างที่บอกนะครับ HUAWEI app gallery เนี่ยก็มีแอปที่เยอะแยะมากมายละแต่คนที่ใช้ HUAWEI แล้วเข้าใจเนี่ยมันมี Petal Search Petal Search เนี่ยก็คือสามารถโหลด Application ต่างๆนี่นะครับที่คนต้องการนะอย่างเช่นแบบ Google YouTube พวกเนี้ยมีหมดใน Petal Search นะครับหรือบางคนจะโหลด G Space ก็ได้ G Space ก็มีแบบ Google ได้หมดเลย แต่ต้องยอมรับพูดกันตรงๆไม่หลอกคือมันอาจจะไม่ได้ฟีเจอร์เต็มๆของ Google นะครับมันใช้ได้นานละ G Space โหลด Google อะไรมาใช้ได้ ถ้าใครที่ติด Google นะ แต่ต้องยอมรับพูดกันตรงๆไม่หลอกคือมันอาจจะไม่ได้ฟีเจอร์เต็มๆของ Google ถ้าใครที่ติด Google นะ ไม่ได้ฟีเจอร์เต็มร้อยอาจจะ notification ไม่ได้ทุกอย่าง แต่แก้ขัดได้สำหรับคนชอบ Google แต่สุดท้ายเราต้องมาคุยถึงเรื่อง Ecosystem นี่แหละ ผมค่อนข้างชอบนะ มันค่อยๆโตขึ้น grow ทีละ product ทีละ product ขึ้นมาทีละนิดทีละนิด หลายคนแหละที่ซื้อ product HUAWEI เนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยล่ะ ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์เอเชียนะครับที่ผมว่าอันเนี้ยดีสุดในเอเชียละและอีกหน่อยก็จะเจ๋งสุดในโลกนะครับ Ecosystem ของเขาเนี่ยนี่แหละครับโลกของ HUAWEI Ecosystem
ผมดูคุณต้องดู subscribe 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 subscribe.
แต่นี่แหละครับ ง่ายๆ สั้นๆ คลิปนี้ความเจ๋งของ Ecosystem ของ HUAWEI
กล้องดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ F I S O Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู